ปลาปักกระเป้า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 
เฮ้ยระวังมันกัดนะ ไหน มันเป็นยังไง กินได้ไหมปลาปักกระเป้าเนี่ย
ไม่ได้
เอาแล้วทำไมตัวมันแบบนั้นล่ะ
เนี่ย ถ้าตัวที่มีครีบแดงๆหมดเลยเนี่ยตาแดงอ่ะกินไม่ได้ถ้าตาเขียว อะไรแดงอะไรเขียวหมดอ่ะกินได้
ไหนเพื่อนๆดูชัดๆหน่อยลูก นี่ของจริงหรือของปลอม
ของจริงนะครับ
ของจริงนะครับเอามือแย่ไปตรงที่ปากมันไม่ได้นะ
ปิ้งปิ้ง ใช่
ฟันมันคมมาก
กัดเอากัดเอาแผลพวกเองขาดเลย
นี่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 
เดี๋ยว
ลองวางตรงนี้สิลองวางตรงนี้แม่จะถ่าย
เนี่ย มาดิ
ลองทดลองใบไม้ให้มันกินใบไม้
วู้ขาดเลย
ไหนลูก
ขาดเลย
ถ้ามันงับผิดนะเอางับไหม อุ้ย งับ
เงียบเงียบเงียบ
อุ้ยจริงด้วย
ขาดเลย
อุ้ย
กินอ่ะเจ้าหนอนกินเลยกินเลยนะเจ้าหนอนลูกบอล
อุ้ยระวังมันงับมือนะจอมยุทธ <laughs> เอาปล่อยมันลูกปล่อยมันปล่อยในถัง
มันกัดเอามือเราอ่ะ
เออปล่อยมันในถังแล้ว